พอกลับบ้านมาปุ๊บผมเปิดกล่องข้าวมันไก่เว้ยปุ๊บ
เลย อ่ะ
เชี่ยอุ๊ยขอโทษ
<laughs> เฟียเฟีย
ไก่หาย
โซเฟียอืม
อืมข้าวมันไก่หายเอ้ยไก่อะหายมีแต่ข้าวมัน
อ่ะ
แล้วทีนี้ผมก็โมโหเว้ยผมหิวมากตอนนั้นอะผมเลย
อืม
เชี่ยผมต้องไปถามพี่วินคนนั้น
บอส
ขอโทษครับทุกคนผมขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่าอ่ายังไงเออเราเป็นเหมือนบ้านกันนะฮะ
เป็นเหมือนว่า
อ่ะเราพูดกันอย่างนี้นะโอเคอย่าอย่าถือสาโฟร์ทเลยนะครับอ่ะยังไงต่อ
ผมก็ไม่สนุกแล้วดิ นี่ผมผมโมโหมาก
อ่ะโมโห
นี่ไก่ผมหายไปไหน
อ่ะ
ผมว่าต้องเป็นผีตัวนั้นแน่เลยที่มันอยู่ข้างหลังผมอะ
อ่าอ่า
ผมก็เลยนั่งวินคันเดิมพี่เขาก็มองอยู่เว้ย มองอีกว่ามีคนเหมือนมามีคนมาเกาะหลังผมอะแล้วทีนี้ผมก็ไป นั่งไปถึงจนจนถึงร้านข้าวมันไก่เลย
อืม
แล้วนี้ผมก็พี่ ไหนไก่อะผมสั่งไปอะห้าสิบบาททำไมได้แต่ข้าวมัน
อืม โอ้ยโกรธโกรธพี่เขาด้วยอ่าโอเค
แล้วผมเปิดได้ไหมมันไม่มีไก่
มันไม่มีไก่
แล้วพี่เขาก็ปิดเว้ยเหมือนเขาแสดงมายากลอะไรไม่รู้เว้ย เขาพลิกด้านอ่ะ แล้วเขาก็เปิด เฮ้ยไก่มันโผล่มาเฉยเลยอะ ผมกันนะ อ๋อที่ขำก็คือขำมุกที่ผมเล่นเหรอ
ขำความแบบไอ้เหี้ยกว่าจะเล่าเสร็จ
อ้าว โอเค ขอโทษครับทุกคน ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่าพริกไก่แล้วไก่แว่
แบ
เอกเอกเอก
จบเรื่องข้าวมันไก่ผีข้าวมันไก่
กระตักกระตัก
อืม
เราว่าเราหลอกกันเองมากกว่า
นั่นแหละ
อืม
แต่ว่า